ไม่ได้
เราไปไหนกันครับ ไปไหนกันครับ
ไป งานศพ
ฮะ
ไปงานศพ
ไปงานศพ
ใช่ที่ป้านีบอก
อ๋อที่ป้านีบอก แล้วเดี๋ยวฮะเดี๋ยว
อา มาชอบป้านี
มันจะป้านี
อามาไม่ชอบป้านีถ้า ป้านีให้ นอนเหมือนป้านีให้ป้านีตด
<laughs>
ป้านีตดแล้ว รถระเบิด
รถอะไรนะ
ดูม
แล้วไปงานศพเสร็จแล้วเราไปไหนกันต่อ
ฮะ
ไปงานศพเสร็จแล้วเราจะไปไหนกันต่อ
ไปงานชู่เรา
ไปงานสู่เรา
ใช่ไปหาของกินที่งานชู่เรา
อ้าวเหรอ นึกว่าไปทำบุญไปหาของกินเหรอ
ใช่ ใช่
<laughs> นึกว่ามะนึกว่าอำนานจะไปทำบุญงานสู่เรา ไปหาของกินเนี่ย
ไปหาของกินที่เช่าเราเฉยๆ
เอ้า ทำบุญด้วยสิ ไปงานสู่เราต้องไปทำบุญด้วยถึงจะได้บุญ โอเคไหม
เอาไปพม่า
ทำดีๆ
แต่ว่ามันเป็นแบบนี้
ไม่ได้ทำแบบนั้นไม่ได้ไม่น่ารัก
ป้ามาจากมาแล้ว
เราจะไปงานศพ ก่อน แล้วถึงจะมางาน สู่เรา ใช่ไหม
ทำบุญ
อ๋อทำบุญ อ๋อ
ไม่ไง ชื่อเรามี บุญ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 
ไปสู่เราแล้วมันจะมีบุญ
บุญบุญบุญ
ไปสู่เราแล้วจะได้บุญเยอะๆ
นั่นแหละ
<laughs>
มาก็ไม่บอก
อ้าวก็มาบอกแล้วไง มาบอกแล้วนี่ไง
มา ก็ไม่บอกว่ามาบอกแล้วไง
<laughs>
เข้าใจไหมไม่ใช่
เข้าใจครับเข้าใจครับเข้าใจครับ
มายังไม่ได้บอก
มะบอกแล้วครับ
เฮ้ย มาพูดผิดงั้นมาพูดผิด
มันมาพูดผิด
โอ๊ยทำไมบ้านหลังนี้พังแล้ว ฮะ
บ้านหลังไหนพังลูกอ๋อขอทำใหม่ครับ
แต่ทำไมเขาไม่ทำแล้วอ่ะ ทำไมเขาไม่ทำแล้วอ่ะ
เขากำลังทำไงนั่นน่ะกำลังขึ้นเสาแล้ว